สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Channel จะมาแนะนำ ห้า หนังสงคราม ที่ลุงคิดว่าลุงชอบในทศวรรษที่ผ่านมา สำหรับหนัง ห้า เรื่องนี้จะอิงจากประวัติศาสตร์ และหนังสือของสงครามโลกที่ผ่านมา และบางเรื่องก็เกิดจากสถานการณ์จริงในอดีต เรื่องแรก Saving Private Ryan Saving Private Ryan เป็นเรื่องราวของทหารในสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อครั้งบุกโจมตีในวันดีเดย์ ซึ่งหลังจากบุกขึ้นหาดได้สำเร็จ สามวันให้หลัง หน่วยเหนือได้เรียกร้อยเอกจอห์นมิลเลอร์เข้าพบ เพื่อมอบหมายภารกิจพิเศษให้ นั่นก็คือการติดตามตัวพลทหารเจมส์ไบรอัน ซึ่งเป็นลูกคนสุดท้องของตระกูลไบรอัน ให้กลับบ้าน เกิดของตัวเอง เนื่องจากพี่ชายเขาทั้งสามคนต้องเสียชีวิตในการรบในเวลาไล่เลี่ยกัน ทางกองทัพต้องการตอบแทนคุณแม่ของไรอันด้วยการส่งลูกชายคนสุดท้องคืนสู่อ้อมอก เพื่อชดเชยการที่ต้องสูญเสียลูกชายไปทั้งสามคนพร้อมกัน ร้อยเอกจอห์นมิลเลอร์จึงได้นำทีมของเขาเข้าทำภารกิจนี้ ซึ่งเป็น ภารกิจที่เสี่ยงอันตรายมาก และทำให้เกิดข้อสงสัยในตัวของทีมจอห์นเองว่าทำไมต้องเสียสละคนส่วนใหญ่เพื่อช่วยชีวิตคนเพียงคนเดียว ทั้งที่พวกเขาเองก็ต้องเอาชีวิตให้รอดจากสงครามนี้เพื่อกลับไปหาครอบครัวเหมือนกัน พวกเขาต้องเจอกับเหตุการณ์ต่างๆมากมายในการต่อสู้กับข้าศึก และยังคงต้องต่อสู้ความสนในใจของตนเองด้วย เรื่องนี้มีโครงเรื่องแบบคลาสสิกดีไซน์ เป็นเรื่อง ที่สุดแล้วของหนังสงคราม มีครบทุกรสชาติทั้งมันซึ้งสนุกเศร้าดราม่า โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับความสูญเสียของกองกำลังทหาร และชีวิตของผู้คนในสงครามโลกครั้งที่สอง และแสดงเห็นถึงความโหดร้ายของสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฉากเปิดเรื่องที่ยาวกว่า สิบ นาที ที่เป็นการบุกหาด โอมาฮาที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสมรภูมิที่สูญเสียที่สุดของกองทัพอเมริกา หนังถ่ายทำตามลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง ผู้กำกับสตีเวน สปีลเบิร์กคิดว่าการถ่ายทำวิธีนี้จะช่วยให้นักแสดงอินกับเนื้อเรื่องและเหตุการณ์ได้มากขึ้น โดยเฉพาะการสูญเสียเพื่อนทหารไประหว่างทาง ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือมันช่วยให้นักแสดงได้อินกับบทและรู้สึกหงุดหงิดกับตัวละครที่มีชื่อไรอัน และเรื่องต่อมา Lone Survivor ปฏิบัติชีวิตกลับมาตามหลอกหลอนเขาไปจนกว่าวันที่เขาลงหลุม คงจะได้หลุดพ้น และเรื่องต่อมา thirteen Hour The Secret Soldier of Benghazi หลังจากฝากผลงาน Transformer ตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคห้ามาติดต่อกัน ผู้กำกับหนุ่มฝีมือเยี่ยมอย่างไมเคิลเบย์ก็เปลี่ยนแนวสงครามจากหุ่นยนต์กลายร่าง มาเป็นบอกเล่าเรื่องราวในสมรภูมิก่อการร้ายที่เกิดขึ้น ณ สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาในเบนกาซีประเทศลิเบียเมื่อปี สองพันสิบสอง ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงครบรอบเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยา และเป็นเหตุให้คริสโตเฟอร์ สตีเวน เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำลิเบีย และคณะตัวแทนทูตอีกสามคน ณ ขณะนั้นต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์โจมตีนี้ ตัวหนังได้บอกเล่าเรื่องราวภารกิจสุดอันตรายอยู่ในมือของหกนายทหาร อดีตทหารระดับพระกาฬ กับความพยายามบุกช่วยเหลือตัวประกันและคุ้มครองหน่วย ซี ไอ เอ ของสหรัฐอเมริกาในเบงกาซีประเทศลิเบีย หลังเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ก่อการร้ายเข้าโจมตีด้วยอาวุธครบมือทุกทิศทุกทาง โดยนอกเหนือจากต้องเสี่ยงชีวิตในการพยายามต่อสู้และตอบโต้โจมตีทุกวิถีทางแล้ว เหล่าทหารยังต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ผิดพลาดหลายอย่างภายในเวลาที่กำหนดไว้เพียง สิบสาม ชั่วโมง เพื่อรักษาชีวิตตัวเองและรอกำลังหนุนเข้ามาช่วยเหลือ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บริสุทธิ์และเหล่าทหารเสียชีวิตกันอยู่มากมาย และเรื่องสุดท้าย ซีรีส์ Band of Brothers หนังสือที่เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองมีเป็นร้อยเป็นพันเรื่อง แต่ทำไมทอมแฮงค์และสตีเวนสปีลเบิร์กจึงประทับใจ Band of Brothers พวกเขาตัดสินใจร่วมกันผลิตเป็นซีรีส์ที่มีความยาว สิบ ตอน เรื่องราวของชีวิตจริงหน่วยพลร่มสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นหน่วยทดลองเป็นกองกำลังทหารอาสา และนำทหารและนายทหารฝึกร่วมกันทั้งหน่วย เหตุการณ์ต่างๆในการปฏิบัติการสำคัญทางการทหารจะเป็นกรอบภาพรวมของสถานการณ์สงคราม แล้วจะเจาะลึกเน้นเรื่องราวของทหารหน่วยหนึ่ง ซึ่งก็คือกองร้อยอีซี่ สังกัดพลร่มที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง กรมทหารราบพลร่มที่ ห้าศูนย์หก กองพันที่สอง แห่งกองทัพบกสหรัฐ จากจุดเริ่มต้นทหารพลเรือนอาสาสมัครเข้ารับการฝึกฝนเป็นหน่วยพลร่ม และเข้าร่วมรบในสงครามนี้ เป็นการเคลื่อนทัพผ่านสมรภูมิห้าประเทศ เริ่มจากดินแดนของอังกฤษ กระโดดร่มเข้าสู่นอร์มังดีฝรั่งเศส ผ่านฮอลแลนด์ เบลเยียม ตะลุยไปจนถึงใจกลางเยอรมนี ทะลวงไปยังศูนย์บัญชาการนาซีรังนกอินทรีของฮิตเลอร์ พลร่มกองร้อยอาวุธเบาที่สร้างผลงานโดดเด่น เน้นให้เห็นถึงบุคลิกภาพและปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละคน เป็นเรื่องราวของความผูกพันของเพื่อนสหายในยามศึก แม้ทหารอาสาจะสลายตัวพลร่มก็ใช้ชีวิตเป็นราษฎรเต็มขั้นเมื่อสงครามสงบ ถ้าชอบคลิปนี้ รบกวนกด like กด share subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Uncle Channel ด้วยนะครับผม